กราบสวัสดีครับ วันนี้ได้เดินทางมา จังหวัดสกลนคร มากราบพระครู สกลธรรมรักขิต ท่านเจ้าอาวาส แล้วก็ได้มา ถ่ายรูปพระธาตุ ที่อยู่ภายในวัดสวยงามมากครับ เป็นองค์พระธาตุที่ สูง และก็มีความสวยงาม มีเอกลักษณ์ของ ศิลปะระหว่างไทยกับ ลาวนะฮะ ใช้งบประมาณในการสร้างหมดไปประมาณ 25 ล้าน พระธาตุสัจจะ อธิษฐาน มหาบารมีนะครับ ชื่อ องค์พระธาตุ เป็นองค์พระธาตุที่สวยงาม ครับ ผมจะเก็บรายละเอียดให้ พี่น้องชาวไทย ได้ ดูนะฮะเป็นบุญตา ในการ ออกแบบนะครับ เป็นการออกแบบที่ไม่เหมือน ที่ไหน เมื่อกี้ได้เข้าไปคุยกับพระครูท่าน บารมีท่าน ในการสามารถสร้างพระธาตุ ที่มีขนาดสูงและก็สวยงามเช่นนี้ ครับ ด้านหน้าขององค์พระธาตุจะเป็น พญานาคองค์ขนาดใหญ่นะครับ มีเศรษฐีนวโกฏ นั่งประทับอยู่ตรงกลางนะครับ นี่ฮะ ก็ เป็นองค์พระธาตุที่ พญานาค 1 2 3 4 5 6 7 8มี9เศียรนะครับ คอยปกปักรักษา ครับ สวยงามครับสวยงามมากเลย ใครผ่านไปผ่านมาทางจังหวัดสกลนครนะครับ ก่อนถึงสี่แยกที่จะแยกไป สกลนครนครพนมหรือว่า หากท่านไม่รีบก็มากราบ พระธาตุนะฮะซึ่งเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองกับชาวไทยพุทธมา ตราบเท่านานแสนนานนะครับ นะผมมาผมก็ยังหลงเสน่ห์ในความสวยงามของพระธาตุองค์นี้ มาก ๆ เลย นะฮะ ถัดไปประมาณสัก 20 เมตรนะครับ ก็จะเป็น โบสถ์ ที่สวยงามมาก เป็นโบสถ์สองชั้นนะครับ ก็ ปู่ลีนะฮะท่านพระครูท่าน ได้สร้าง แล้วก็ เป็นอะไรที่ น่าทึ่งมากครับผม ครับ เมื่อผมถึงที่พักแล้วผมจะทำ YouTube ส่งไปให้ FC ผมดูนะครับ ครับ มาดูความสวยงามขององค์พระธาตุ โอ้มาถึงก็ มีเสน่ห์มากนะครับ ครับผม ครับ สำหรับ คลิปนี้ขอ จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ